ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ยกเว้นไม่ทำเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าทุกคนทำได้ นะคะมาเจอกันต่อกิจกรรมที่ 5.6 กราฟของฟังก์ชันกำลังสองในหน้าตาแบบ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เหมือนครั้งที่แล้วเป๊ะเลยเหมือน 5.5 เพียงแต่ว่าเรามาพาทำแบบฝึกหัด ให้มันเยอะขึ้นเพื่อหาเทคนิคในการจำนะคะ เอาข้อสังเกตมาทบทวนข้อสังเกตที่เราสรุปครั้งที่แล้วนะคะข้อสังเกตก็คือกรณี a มากกว่า 0 กราฟเราก็ต้องหงายใช่ไหมคะพอหงายถ้าค่า k มากกว่า 0 เราก็จะไปอยู่ เหนือแกน x ใช่ไหมคะแต่ถ้าค่า a เราน้อยกว่า 0 จุดโค้งเราก็จะมาอยู่ใต้แกน x ต่างกันตรงนี้นะคะต่อไป อีกอันนึง กรณีที่ a น้อยกว่า 0 กราฟเราก็เป็นไงคว่ำใช่ไหมคะ a น้อยกว่า 0 กราฟเราก็จะคว่ำแล้วดูที่ค่า k ถ้า k มากกว่า 0 มันก็จะไปโค้งเหนือแกน x ถ้าค่า a น้อยกว่า 0 มันก็จะไปโค้งคว่ำอยู่ใต้แกน x แค่นี้นะคะหลักการสังเกตคราวนี้เราไปปฏิบัติจริงกันเลย ตัวอย่างแรก ฟึบ ลักษณะ worksheet เราจะมาอย่างนี้นะคะ เรามาพิจารณากัน พิจารณาโดยที่ว่าเราไม่ต้องวาดรูปเราต้องใช้ การมองสมการเท่านั้น ประการแรก หาก่อนว่าคว่ำหรือหงายง่ายสุดใช่ไหมคะ เราจะหงายก็ต่อเมื่อค่า a เป็นบวก ถ้า a ติดลบมันจะคว่ำ ดูเลยดูค่า a อันนี้ a เป็น3 3เป็นบวกก็ หงายใช่ไหมคะเขียนไว้กับตรงรูปตรงนี้ก็ได้อันนี้หงายนะคะ ต่อไปข้อ2ข้อ2ติดลบติดลบก็ คว่ำใช่ไหมคะคว่ำต่อไปข้อ3ข้อ3ก็ติดลบติดลบก็ คว่ำเราไม่ต้องไปสนว่าเป็นเลขอะไรนะคะตรงนี้ ต่อไปข้อ4ข้อ4เป็น บวกใช่ไหมคะเป็นค่าบวกก็ หงายนี่ประการแรก ดูให้ทันนะทวน ถ้าค่า a เป็นบวกมันจะหงายค่า a ติดลบมันจะคว่ำนะแค่นี้ เอาลืมวาดรูปอันนี้ไว้ ที่วาดไว้เพราะเดี๋ยวเราได้ดูต่อไงคราวนี้แกนสมมาตรที่เราเรียนมาสังเกตแกนสมมาตรอยู่ตรงไหนอยู่แกน y ที่ x เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับ 0 เพราะเรายังไม่ได้เลื่อนไปไหนเลย x เป็น 0 หมดเลยใช่ไหมคะ x เป็น 0 อยู่เลย ฟึบจบแล้ว ต่อไปไปดูค่าสูงสุดต่ำสุด มันจะต่ำสุดเมื่อไหร่ ต่ำสุดเมื่อมันหงาย สูงสุดเมื่อมันคว่ำ ต่ำสุดเมื่อมันหงาย สูงสุดเมื่อมันคว่ำนะคะ นี่หงาย อันนี้คว่ำ ว่าได้เห็นเลย คราวนี้ข้อ 1 ของเรา ข้อ 1 ของเราเขาหงาย พอหงายเราต้องอยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างล่าง ก็แสดงว่ามันต่ำสุด ต่ำสุดติ๊กไว้ก่อนก็ได้ การพลาดนะคะ แล้วเราค่อยเติมคำตอบ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 มันคว่ำอยู่ข้างบน ก็แสดงว่าอยู่สูงสุด ติ๊กไว้ก่อน สูงสุดนะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 มันคว่ำก็สูงสุด เราต้องเติมช่องตรงสูงสุดนะคะ เติมผิดช่องคะแนนก็หายไปเลย ต่อไปอันนี้หงายอยู่ข้างล่างก็ต้องต่ำสุด ต่ำสุดคราวนี้เรามาดูคำตอบ คำตอบมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ตรงค่า k ใช่ไหมคะ ที่ครูบอก จุดสูงสุดต่ำสุดจุดวกกลับหรือทางกลับรถของเราอยู่ที่ตรงค่า k นี่ไง เขียนไว้ให้แล้ว ตรงค่า k k คือไหนล่ะ k คือตัวท้าย ข้อ 1 k คือ -5 เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดของเราก็จะเป็น y เท่ากับ -5 ข้อ 2 ค่า k อยู่ตรงบวก 2 ก็จะเป็น y เท่ากับ 2 เราสามารถใส่ได้เลยเพราะเราติ๊กไว้แล้วนะคะ ต่อไปข้อ 3 k เราคือ 2 มันก็ต้องเป็น y เท่ากับ 2 อันสุดท้าย k เราคือ 5 y เราก็จะเท่ากับ k เราคือ -5 y เราก็จะเป็น -5 นั่นเองนะคะ y เท่ากับ k นะนี่นะ จุดวกกลับของเราหรือค่าสูงสุดต่ำสุดของเราอยู่ตรงค่า k คราวนี้การเขียนจุดวกกลับก็คือเขียนเป็นคู่อันดับ ก็เมื่อกี้ k เท่าไหร่ มันก็เท่านั้นเองนะคะ ก็คือ 0 กับ -5 ใช่ไหมคะ คู่อันดับมันก็เหมือนเขียน x กับ y อ่ะ ในเมื่อ y มันเป็น k ไง มันก็แค่เอา k มาแทน y ส่วนข้างหน้ามันเป็น 0 อยู่ตอนนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 มันก็จะเป็น 0 กับ 2 ข้อ 3 ก็เป็น 0 กับ 2 ข้อสุดท้ายเป็น 0 กับ -5 เสร็จแล้ว ทันไหมคะ ทวนนะ ประการแรก ดูก่อนคว่ำหรือหงาย ทำทีละสเต็ป ถ้าค่าบวกมันจะหงาย ค่าลบมันจะคว่ำ แล้วก็ติ๊ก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 ไป ส่วนแกนสมมาตร เรายังไม่ได้ขยับไปไหนที่เราเรียนใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราเรียนมาเรื่องที่แล้ว มันยังเป็น x เท่ากับ 0 อยู่ คือยังอยู่แกน y หมดเลยนะคะ ยังอยู่ที่แกน y กันอยู่นะ ยังไม่เลื่อน เดี๋ยวมันมีเลื่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูมันเลื่อนตอนไหน ส่วนค่าวกกลับหรือค่าสูงสุดต่ำสุดก็อยู่ที่ว่าถ้ามันหงายมันก็จะต่ำ ถ้ามันคว่ำมันก็จะสูง ข้อไหนมันหงายแล้วก็ไปใส่ตรงช่องต่ำ ข้อไหนมันคว่ำก็ใส่ในช่องสูง โดยเอาแต่ค่า k มา k ก็มาจากเลขตัวท้ายนะคะ k ก็มาจากเลขตัวท้าย ลืมเปิดเลเซอร์ให้เนี่ยนะคะ k เป็นเลขตัวท้ายใส่มา ส่วนจุดวกกลับก็คือเอามาจากค่าสูงสุดต่ำสุดนั่นแหละไปเขียนเป็นคู่อันดับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ให้ตรงว่าช่องต่ำหรือช่องสูง โอเคไหม โอเคเนาะ ไม่ยาก อยู่ที่ว่าสังเกตให้ดีให้ถี่ให้ถ้วน ใจเย็นๆนะคะไปต่อ ตัวอย่างที่2แบบเดิม แบบเดิมคือ เอาชื่อไปใส่ให้ตรงรูป นะ หลักพิจารณา อันนี้มี4ประการแรกดูคว่ำกับหงายก่อน เราจะเอาไหนก่อนดี เอาคว่ำหรือหงาย เอาหงายก่อนเนาะ เอาทีละสเต็ป หงายก็ต้องค่าบวก ไปดูตรงที่เป็น a เป็นบวก นี่ไง ข้อ1 a เป็นบวก ข้อ4 a เป็นบวก อ้าว คราวนี้อันที่หงายนะ เราจะเทียบข้อ1กับข้อ4ก่อนนะลูก มันมี2เส้น คราวนี้ ไปจะดูยังไง ถ้าดูค่า k k เท่ากันน่ะ k ตัดสินไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมาตัดสินที่พี่ a นี่ไง ดูความแคบความกว้าง จำได้ไหม ยิ่งมาก ยิ่งแคบ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูค่าสมบูรณ์ ใครน้อยสุด 1/4 น้อยกว่า 1/2 ใช่หรือไม่ 1/2 มากกว่า 1/2 ก็ต้อง แคบกว่า 1/4 ต้อง กว้างกว่า เพราะฉะนั้น ข้อ 1 1 1/4 น้อยกว่ามันกว้าง เพราะฉะนั้นข้อ 1 ไปอยู่สีเขียวใช่ไหมคะ y เท่ากับ 1/4 x กำลัง2ลบ2ส่วน4ข้อ 4 1/2 มันมากกว่ามันแคบไปอยู่สีชมพู ข้อ 4 อยู่สีชมพูนะ y เท่ากับ เศษ 1/2 x กำลัง2แล้วก็ ลบ2ผ่านไปแล้ว1ประเด็น ต่อไปเราไปดู ประเด็นต่อไปคว่ำบ้าง นี่ไง ติดลบ นี่ก็ติดลบ คว่ำทั้งคู่ใช่ไหมคะ ติดลบคว่ำทั้งคู่ อ้าวลบ2เหมือนกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลบ2เหมือนกันไงมันอยู่จุดที่เดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นค่า k ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เราต้องไปดูค่า a ใช่ไหมคะ ค่า a ของ ค่าสมบูรณ์ลบ1ส่วน3กับค่าสมบูรณ์ของลบ1ออกมามันก็จะคือ1กับ1ส่วน3ใช่ไหมคะทางนู้นมากกว่าแสดงว่า ทาง1แคบกว่า1ส่วน3จะ กว้างกว่าเพราะฉะนั้นข้อ2เป็นลบ1จึงแคบกว่าแคบกว่าก็คือสีฟ้า y เท่ากับลบ x กำลังสองลบ2ส่วนอีกอันนึงกว้างกว่าก็คือข้อ3สีแดง y เท่ากับลบเศษ1ส่วน3 x กำลังสองลบ2จบปิ๊งสวยงาม ก็คือนี่คือหลักการดูประการแรกแยกประเภทก่อนอย่างที่ครูบอกดูก่อนคว่ำกับหงาย แยกประเภทกันก่อนคว่ำกับหงายแล้วจากนั้นพอหงายด้วยกันก็ไปเปรียบเทียบกันก่อนดูง่ายสุดคือดูค่า k แต่ถ้าบังเอิญค่า k มันเท่ากันอย่างข้อนี้แล้วก็ย้อนกลับไปดูค่า a คือดูความแคบความกว้างโดยค่าสมบูรณ์ยิ่งมากก็จะยิ่งแคบนะคะค่าสมบูรณ์ยิ่งน้อยก็จะยิ่งกว้างนะคะ โอเคนะตามนี้ไปเลยไปทำ worksheet กันแล้วเจอกันอีกที คาบหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย